สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และในวันนี้โบก็พามากันที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะ เพื่อมาร่วมรับฟังข้อมูลก่อนการสมัครเรียน หลักสูตรแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทยทางด้านเภสัชกรรมไทยนะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการพิเศษสำหรับผู้นำผู้บริหารนักธุรกิจ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ ก็เป็นรุ่นที่2แล้วนะคะ ของคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานีนี่เองนะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลงทะเบียนก่อนนะคะ เพื่อที่จะรับเอกสารนะคะ ระหว่างรับเอกสารก็จะมีขนมนะคะ มีขนมให้ด้วย เป็นแบบว่าช่วงพักเบรกนะคะ ก็พักทานขนมทานกาแฟกันไปนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือมีการแจกยาที่จะช่วยต่อต้านโรคโควิดนะคะ ก็เป็นยาแคปซูล จากฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วก็ยา5รากนะคะ ก็เป็นสูตรตำรับที่ ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยรักษาอาการของโรคโควิดนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ โบก็มากัน2คนนะคะ ก็เลยได้มาจำนวน2ชุดนะคะ และเดี๋ยวโบจะนำ2ชุดที่โบได้มานะคะ มาแจกเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมรับฟังคลิปนะคะ มาเข้ามาชมคลิปวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆที่ต้องการยานะคะ หรือว่ามีคนในครอบครัวนะคะกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิดอยู่นะคะ ขอเป็นคนที่เดือดร้อนจริงๆนะคะ ก็ส่งรายละเอียดกันเข้ามาหาโบได้นะคะ ก็จะมีโบจะนำ2ชุดนี้นะคะ แจกเพื่อนๆที่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็แจ้งโบเข้ามาได้เลยเนาะ
ซึ่งยาทั้ง2ชุดนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนโรจน์ โรจนกุลเศรษฐ์นะคะ เป็นกรรมการสภาแพทย์แผนไทยค่ะ
โอเค หลังจากที่เราลงทะเบียนรับเอกสารแล้วก็ยาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงเรื่องกิจกรรมที่เราจะได้ทำกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีการแนะนำคณาจารย์ผู้สอน แล้วก็หลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ โดย
ศาสตราจารย์ดร.ทองหล่อเที่ยงธรรม
ที่ปรึกษาอธิการบดี แล้วก็จะมีกิจกรรมพาเยี่ยมชมหรือว่าสาธิตวิธีการเรียนการสอนนะคะ โดยจะมีวิธีการสาธิตการอัดแคปซูลยา แล้วก็การกลั่นน้ำมันหอมระเหยนะคะ มีการแนะนำห้องเรียน แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆของหลักสูตรแพทย์แผนไทยนะคะ พาชมห้องนวดแผนไทย ห้องสปา ห้องปฏิบัติการ ผดุงครรภ์ไทยนะคะ
ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากเข้ามาร่วมเรียนด้วยกันนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ทางช่องทางที่โบขึ้นไว้ให้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0465149 นะคะ ติดต่อโดยตรงกับศาสตราจารย์ดร.ทองหล่อเที่ยงธรรมนะคะ
เพราะผมบอกว่ารับอายุ18 ปีขึ้นไปแต่มาสมัครคือ50ขึ้นไป ไหนท่านไหนอายุ70กว่าๆนะยกมือขึ้นหน่อยครับแต่เท่าไหร่ครับ72มีมากกว่านี้มีมากกว่านี้ ท่านร้อยตำรวจเอกที่72มีอีกท่านหนึ่งนะ กำลังมามั้งครับบอกว่าผมเรียนได้ไหมครับอายุ78บอกได้การศึกษาไม่มีคำว่าแก่นะครับเรียนกันไปเรื่อยๆนะครับสนุกสนานคือ นี่ ดร.นโรจน์บอกว่าท่านผู้หมวดมันอายุ27นะครับการเรียนแพทย์แผนไทยยิ่งอายุมากยิ่งขลัง เอาบุคลิกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยไปรักษาเขาก็ไม่กล้ารักษาเพราะผู้ป่วยอายุมา70 80แต่คนรักษาอายุ27 25เริ่มไม่มั่นใจนะ แต่ตอนเราเรียนมาใช่ไหมต้องมีการเสกคาถาสวดคาถาก่อนนะโอ้มีถึงขนาดนั้นแต่เราไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าด้วยภาพลักษณ์เราเป็นผู้อาวุโสเนี่ยความน่าเชื่อถือมาแล้ว 50% แต่ตอนนี้เรายังไม่มีใบขับขี่ไม่มีใบอนุญาตนะเราไปรักษาเขาไม่ได้เราต้องมา เรียนเพื่อได้รับใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพ และหลายๆท่านก็ไปต่อยอดธุรกิจไปทำอาหารเสริมไปทำยาต่างๆเกี่ยวกับดูแลสุขภาพนะครับ เราก็จะได้เปรียบคนอื่นที่ไม่ได้จบเภสัชกรรมไม่ได้จบแพทย์แผนไทยแต่เห็นไปโพสต์ในไลน์ว่าขายโน่นขายนี่เราจะเชื่อเขาได้ยังไง ไม่มีความรู้เรื่องสุขภาพเลยแต่ไปโพสต์แต่ถ้าเรา เนี่ยจบหรือแค่ระหว่างเรียนนะครับใส่เสื้อกาวโพสต์นะครับไปแล้วครึ่งหนึ่งความน่าเชื่อถือมันเกิดขึ้นวันนี้เรามีของฝากเยอะแยะเลยสำหรับเจ้าของโรงงานนะถ้าอยากได้ระบบ GMP นะเรามีคณะอาจารย์ที่ให้ความกรุณานะครับถ้าใครสมัครวันนี้นะครับ ได้รับการจัดทำเล่มปรึกษาหรือขออย.นะอยากทำยาทำสมุนไพรสักตัวหนึ่งหลังจากเราเรียนแล้วนะครับเรามีอาจารย์นะครับที่จะให้คำปรึกษา
ก็สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์สมัครเรียนนะคะ ก็ต้องจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือว่ามศ3หรือม3นั่นเองนะคะ แล้วก็มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะคะ และระยะเวลาการเรียนหลักสูตรแพทย์แผนไทยสาขาเภสัชกรรมไทยรุ่นที่2นี้นะคะ ก็จะใช้เวลาเรียนทั้งหมดจำนวน 4 เทอม ซึ่งจะจบภายในระยะเวลา 2 ปีนะคะ ซึ่งรุ่นที่ 1 ก็จะเรียนกันในวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ 2 ก็จะไปเรียนวันเสาร์นะคะ ช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ และสำหรับสาขาผดุงครรภ์ไทยนะคะ ก็จะเรียนกันในวันศุกร์ค่ะ คำถามต่อมานะคะ เพื่อนๆคงสงสัยว่าการเรียนแบบนี้นะคะ จบออกมาแล้วทำงานอะไรได้บ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือสามารถเป็นแพทย์แผนไทยรักษาโรคต่างๆได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ข้อที่2เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจสุขภาพความงามแล้วก็สปานะคะ ข้อ3เนี่ยสามารถเป็นเภสัชกรแพทย์แผนไทยควบคุมโรงงานผลิตยาสมุนไพรได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวปรุงยาหรือผลิตยา แล้วก็จำหน่ายสมุนไพรทั้งยาเดี่ยวแล้วก็ยาตำรับจำหน่ายเองได้นะคะ ข้อต่อไปเราก็สามารถเป็นผู้ให้บริการด้านสปาหรือสถานบริการสุขภาพเพื่อการรักษาทั้งในและต่างประเทศนะคะ หรือว่าเราจะไปเป็นครูอาจารย์ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นนักวิชาการการแพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกการแพทย์แผนไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
แต่ถ้าเรียนแพทย์แผนไทย ไม่ถึงหลักแสนนะครับ ท่านสามารถเป็นหมอได้นะครับ สมัยก่อนเราต้องจบแล้วไปสอบเป็นพยาบาลสอบเป็นแพทย์แต่นี่ไม่เอาแล้วเราลัดขั้นตอน นะจบม.ศาสตร์หรือม.ศาสตร์ ใครอายุไม่ถึง18 ปียกมือขึ้น เห็นไหมไม่มี ตอนเราวัยเรียน18ถึง25พ่อแม่เราไม่มีเงินเราไม่มีโอกาสได้เรียน แต่ตอนนี้เรามีงานทำแล้วเราได้กลับมาเป็นนักศึกษาอีกรอบหนึ่งแต่ในฐานะว่าที่คุณหมอ นะครับท่านเดินเข้ามาในนี้เรามาอยู่ในห้องนี้ท่านต้องคิดว่าท่านต้องเป็นหมอแล้วนะ ท่านต้องมีคำนำหน้านามเป็นพอทอแล้วนะ เงินแค่ไม่ถึงแสน 70,000 กว่าบาทใน4 ปีโอ้โหถูกมากเลย เทอมละ 18,500 บาทมีการผ่อนชำระได้อีก บางคนขอจ่ายทีเดียวได้ไหมได้ครับเดี๋ยวผมมีรางวัลให้อย่างงามเลยก็เหมือนจ่าย4 เทอมใช่ไหมฉะนั้นเราต้องตระหนักในเรื่องนี้ว่าเราเนี่ย การปรับตัวการวางตัวอันดับแรกเลยไม่ต้องอะไรครับ เพราะบางท่านมีความรู้เรื่องผลิตยาปรุงยามาแล้วนะครับแต่ก็มาเรียนเพิ่มเติมนะมาหาเพื่อนนะครับ ค่าใช้จ่ายเข้าใจกันแล้วนะครับ ประกาศไปในไลน์นะครับ เภสัชกรรมเท่าไหร่ครับ 18,500 บาท วันนี้ถ้าใครสมัครเลยก็จ่ายแค่ 13,000 บาทคือ 3,000 คือค่าสมัครนะครับแรกเข้านั่นหมายถึงว่าเราจะได้ชุดกราวชุดเรียน1ชุดชุดฝึกชุดยาวชุดปฏิบัติงาน1ชุด พร้อมทำบัตรนักศึกษาให้ 3,000 แยกนะครับแยกขึ้นมานะครับ 18,500 แล้วก็ใกล้ๆสอบก็ไปจ่าย 8,500 อีก 3-4 เดือนนั่นแหละนะครับมีเวลาเก็บเงินเยอะนะครับ ที่นี่มีการผ่อนปลนเยอะเพราะว่า ปัญหากระทบจากโควิดนะครับ แต่เราไม่ใช่นักศึกษาภาคปกติเรามีเงินเยอะกันอยู่แล้วล่ะนะ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เหรอ แม้บางคนถามผมมาแล้วบอกว่ากู้กยศได้หรือไม่ ผมอยากเห็นหน้าคนถามเนี่ย รุ่นนี้นะอายุ70แต่กู้กยศนะ ไม่เป็นไรสงสัยก็ถาม แล้วผู้ป่วยจะกล้ามารักษาเราไหมเนี่ยขนาดเรียนกู้กยศเนี่ย เงินหมื่นกว่าบาทนะเห็นไหม เราต้องสง่างามนะครับเราเป็นว่าที่คุณหมอเงินต้องพร้อมกายต้องพร้อมความรู้พร้อม อย่าไปบอกว่าเดี๋ยวกว่าผมจะจบมาได้ผมต้องกู้กยศนะผมต้องไปกู้ธนาคาร การเกษตรนะอะไรไม่ใช่นะครับ รองอธิบดี อธิการบดีฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับท่านได้เสียสละเวลามากล่าวต้อนรับพวกเราและให้กำลังใจพวกเรา ตรงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิธิมายืนยงขึ้นกล่าวเปิดงานครับ
เรียนท่านคณบดีนะคะคณาจารย์แล้วก็ นักศึกษาทุกท่านนะคะก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้นักศึกษาทุกท่านได้มา รวมตัวกันที่มหาลัยกันอย่างครึกครื้นนะคะก็ รู้สึก ดีใจเป็นอย่างมากนะคะก็ในนามของมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะก็ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านก็มั่นใจได้ใน คุณภาพของหลักสูตรของเรานะคะตอนนี้นักศึกษาเป็นรุ่นที่2แล้วเนาะ Executive ก็ได้รับการตอบรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ ในช่วงโควิดนี้เราก็ คิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะทางมหาวิทยาลัยเราก็มีมาตรการการป้องกันต่างๆอยู่ต่อเนื่องแล้วก็ตลอดเวลานะคะก็ ขอขอบพระคุณ ท่านมากนะคะก็ถ้าเกิด มาแล้วก็เจอกันก็ทักทายกันได้นะคะหากมีสิ่งใดที่ให้ทางมหาวิทยาลัยปทุมธานี รับใช้ช่วยเหลือหรือว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆยินดีสำหรับทุกท่านเสมอค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านต่อไปก็เป็นผู้ดูแลพวกเราโดยตรงนะท่านเป็นคณบดีคณะเภสัชศาสตร์ของคณะเรานะครับซึ่งเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยโดยตรงครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นฤนาถยืนยงนะครับกล่าวต้อนรับลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับเชิญครับขอเสียงปรบมือนะครับ
เรียนท่านรองอธิการบดีนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.ทองหล่อเที่ยงธรรมท่านคณาจารย์ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยด้านเภสัชกรรมไทยนะคะรุ่นที่2รุ่น Executive นะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะขอต้อนรับทุกท่านด้วยความ ยินดีและดีใจมากนะคะที่ท่านให้เกียรติและไว้วางใจ มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะซึ่ง หลักสูตรของเราแล้วก็คณาจารย์ของเราทุกท่าน จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะคะขอให้ทุกท่านสบายใจนะคะเรียนแบบมีความสุขนะคะสนุกในการเรียนไม่ต้องเครียดอาจารย์ของพวกเราทุกท่านจะ ดูแลนักศึกษาทุกคนนะคะให้ผ่าน และจบหลักสูตรเภสัชกรรมไทยทุกคนนะคะอย่างมีคุณภาพและสุดท้ายเราก็จะมีการติวให้นักศึกษาทุกท่านนะคะในการไปสอบใบประกอบวิชาชีพนะคะก็ท่านี้ก็ขอให้นักศึกษาทุกคน ตั้งใจเรียนและมีความสุขในการเรียนนะแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ขอบคุณค่ะ
ครับฝ่ายบริหารก็ได้ อันนี้ยังไม่ได้เป็นนักศึกษาเนาะว่าที่นักศึกษานะครับ เดี๋ยวผมคิดว่านะครับทุกคนมาแล้วตั้งใจมาแล้วต้องเป็นนักศึกษาในที่สุดนะครับในวันนี้ครับทีนี้เราก็มีคณะอาจารย์ที่สอนพวกเราเนี่ยโอ้มาให้กำลังใจเรานะครับเราก็ต้องอยากรู้จักท่านบ้างนะครับแต่ท่าน1 2 3 4 5 6ท่านประมาณนั้นครับที่มาให้กำลังใจพวกเราขอเชิญดร.วัฒนาครับท่านแรกเลยครับ ให้กำลังใจว่าที่นักศึกษาเลยครับ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเองก็เป็นหัวหน้าสาขาการแพทย์แผนไทยของคณะศาสตร์เวชศาสตร์ งานที่เราทำกับ สถาบันเวชศาสตร์การแพทย์แผนไทยก็คืองานสนับสนุนทางด้านวิชาการครับแล้วก็การที่ท่านเรียนในหลักสูตรเภสัชกรรมไทยเนี่ยภาษาหรูๆเขาเรียกคนทำยา ถามว่าทำไมต้องมีใบประกอบวิชาชีพเพื่อที่จะอย่างน้อยก็เป็นหลักประกันนะครับท่านจะเปิดร้านขายยาแผนโบราณหลายๆท่านมีธุรกิจมีเครือข่ายสำหรับไทยเป็นตัวอย่างหนึ่ง นะครับการที่ท่าน จะจัดการเครือข่ายแบบนั้นได้ในอนาคตเนี่ยไอ้ใบประกอบวิชาชีพก็สำคัญอย่างน้อยลูกน้องมองหน้าเราให้ฉันก็มีใบนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ท่านไปอยู่คลินิกนะครับ ท่านก็ต้องนะจัดหายาให้กับคนไข้เฉพาะรายก็เป็นภารกิจหรือแม้แต่จะไปเปิดโรงงานที่จะทำยาตอนนี้พรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรก็เป็นของใหม่ นะโดยเฉพาะกระแสกัญชาก็ดีกระท่อมก็ดีและเรื่องสำคัญที่สุดท่านอาจารย์ธนโรจน์เนี่ยก็อยู่ในสภาการแพทย์แผนไทย สิ่งหนึ่งที่ ตอนนี้การแพทย์แผนโบราณหรือการเภสัชกรรมไทยเนี่ยปรุงยา 28 วิธี ก็เขียนไว้เองว่าทำ 28 วิธีแต่ถ้าสภาวิชาชีพขยายขอบเขตของตัวเองออกไปเช่นทำสารสกัดได้ มันก็คือสิ่งที่ แพทย์แผนไทยทำได้ถูกไหมฮะงั้นการมีใบประกอบวิชาชีพก็เลยมีความสำคัญเพราะพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ย ก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้แพทย์แผนไทยสามารถจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสู้กับตลาด และถ้าเราเห็นของต่างประเทศ GMC เข้ามาอยากซื้อไหมครับ แล้วพอเห็นของไทยเป็นไงครับใส่แคปซูลเน่าๆโอ้ยใจสลาย อันนี้ก็เป็นโอกาสที่เห็นพวกท่านมาแล้วจะเป็นผู้ประกอบการซึ่งมีธุรกิจอยู่แล้ว ก็หวังว่าที่นี่จะได้มีโอกาสส่วนเติมเต็มนะครับธุรกิจของท่านแล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เรื่องยาและสมุนไพรของไทยเนี่ยเดินไปข้างหน้า ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับยินดีครับ
เชิญท่านครับ
สวัสดีครับชื่ออาจารย์มัสลินนะครับเป็นหนึ่งใน รายวิชานะครับของท่านที่จะเข้ามาเรียนนะครับนั่นก็คือในส่วนของรายวิชากายวิภาคศาสตร์นะครับนอกจากตัวของแพทย์แผนไทยนะครับท่านจะได้เรียนในส่วนของวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเภสัชกรรมแพทย์แผนไทยนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับร่างกายมนุษย์นะครับเกี่ยวข้องกับระบบของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้น ศาสตราจารย์ดร.ทองหล่อเขาก็เลยบรรจุในส่วนของรายวิชากายวิภาคศาสตร์นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ร่างกายมนุษย์นะครับฉะนั้นนะฮะในส่วนของมหาวิทยาลัยปทุมธานีของเราก็มีห้องปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์นะครับมีร่างอาจารย์ใหญ่อย่างที่เคยกล่าวมาข้างต้นนะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับหากวันนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเดินชมห้องด้วยนะครับก็ยินดีครับยินดีให้ท่านได้รับชมนะครับแล้วก็สัมผัสนะครับว่า เป็นยังไงนะครับนะยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ เชิญอาจารย์ครับ
ก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรแพทย์แผนไทยมหาบัณฑิตนะคะ รับผิดชอบหลักสูตรปริญญาโทตอนนี้ก็มีนักศึกษา2รุ่นแล้วนะคะแล้วก็ มีผู้สนใจจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็คือนักศึกษาหลักสูตรประเภทกไก่นะคะทางมหาวิทยาลัยปทุมธานีโดยเฉพาะสาขาการแพทย์แผนไทยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่สนใจในเรื่องของแพทย์แผนไทยซึ่งมหาวิทยาลัยปทุมธานีค่ะมีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยประเภทกไก่ที่ท่านมารับฟังกันในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นปริญญาตรีแพทย์แผนไทยแล้วก็ปริญญาโทแพทย์แผนไทยซึ่งอนาคต ก็น่าจะมีปริญญาเอกแพทย์แผนไทยนะคะก็ ถ้าสนใจประการใดอะไรก็ติดต่อทางอาจารย์ได้ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ก็สวัสดีท่าน รองอธิการนะครับ แล้วก็คณาจารย์ทุกท่านและผู้ที่จะเป็นนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ทีนี้หลายๆท่านเนี่ยคงเห็นคุณวุฒิเห็นอะไรกันมาหมดแล้วว่าเรามีอาจารย์ที่มีความสามารถขนาดไหนทีนี้ ลองดูภาพปฏิบัติมั่งนะฮะพอดีถ้าใครอยู่ตรงเนี้ยลอง search ไปดูนะฮะที่บุนิกาคลินิกนะบุนิกาคลินิกการแพทย์แผนไทยนะฮะอันนั้นผมเก็บเคสไว้ลงให้ดูว่าแพทย์แผนไทยทำงานได้ยังไงจริงๆครับ หรือใครอยากจะดูเคสรักษาโควิดจริงๆนะฮะที่ ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จผ่านการที่พูดคุยกันในเฟซบุ๊กเนี่ย ให้ใช้ชื่อหาชื่อผมนะครับ คือกอไก่ปฐมโพธิภัทรสุข อันนี้คือภาคปฏิบัติจริงๆนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือตัวผมเองเนี่ยก็คือแพทย์ไทยนะฮะ ได้ทำเคสการศึกษามาต่างๆเนี่ยคือรักษาเคสจริงๆเลยเนี่ยก็รวมๆแล้วประมาณ10,000 เคสนะครับ เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างมีประสบการณ์ในการรักษาและเห็นอะไรต่ออะไรมากมายนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ ปรุงยาโควิดเพื่อช่วยเหลือโควิดนะฮะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดทั่วประเทศฟรีนะฮะ ปรุงฟรีเลยแล้วก็แจกจ่ายไปนะครับ แล้วก็ผลตอบรับก็คือก็เดี๋ยวถ้าท่านเข้าไปใน แฟนเพจนะ เฟซบุ๊กของผมเนี่ยชื่อกอบไทยเนี่ยก็จะได้เห็นนะว่ามีลักษณะการตอบรับต่อยาเนี่ยนะก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าถึงท่านจะมาเรียน ถึงท่านจะยังไม่คุ้นเคยกับแพทย์แผนไทยอย่างไรเนี่ยที่นี่จะทำให้ท่านเป็นแพทย์แผนไทยได้อย่างมั่นคงครับขอบคุณครับ ครับ
หลังจากที่แนะนำท่านคณาจารย์ครูผู้สอนทุกท่านแล้วนะคะ ก็ให้นักศึกษาทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมรับฟังวันนี้ได้ขึ้นมาแนะนำตัวเองนะคะ ซึ่งแต่ละท่านนะคะก็มีกิจการส่วนตัวหรือว่ามีอาชีพที่แตกต่างกันไปนะคะ บางท่านก็มีโรงงานผลิตยาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็มาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ บางท่านเนี่ยก็มีอาชีพที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางด้านสมุนไพรเลยนะคะ แต่มีความสนใจนะคะ ในการเรียนทางด้านสมุนไพรหรือว่าทางด้านแพทย์แผนไทยนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะพาชมห้องเรียนต่างๆนะคะ ห้องแรกที่จะพาไปชมเลยก็คือเป็นห้องของอาจารย์ใหญ่นะคะ ซึ่งจะไว้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของกายวิภาคศาสตร์นะคะ อาจจะไม่ได้พาเข้าไปนะคะ ให้ดูรูปข้างนอก แต่ว่าใน ขั้นตอนที่โบไปนะคะ ก็คือพาเข้าห้องดูอาจารย์ใหญ่ แต่ว่าโบ อาจจะไม่ได้นำภาพหรือวิดีโอออกมาเผยแพร่นะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ อยากเรียนแล้วก็มีความสนใจ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะพาไปดูเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะ ซึ่งสำหรับหลักสูตรนี้นะคะ ถ้าได้เข้ามาเรียนนะคะ ก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยทั้งหมดนี่นะคะ ว่าเราเห็นเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าตัวนี้คืออะไรนะคะ หรือว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะดูไม่ออกแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นผง แบบเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ อาจจะดูไม่ออกว่าคืออะไร อาจจะต้องใช้วิธีการดมกลิ่นนะคะ ก็จะได้เรียนรู้จะได้ฝึกปฏิบัติกันไปนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะพาไปชมวิธีการกลั่นน้ำมันหอมระเหยนะคะ หรือว่าวิธีการทำส้มโอมือนะคะ ที่นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
กระด่างดำกระชับรูขุมขน ในขณะที่มันเป็นสิ่งที่ว่าสมัยโบราณเอามาเป็นส้มโอมือในการสูบนมเพื่อให้เกิดการหายใจคล่องตัวขึ้นลดอาการวิงเวียนศีรษะ
อืม สดชื่น
แต่สิ่งนี้มันจะซ่อนอยู่ในตัวของมันเอง
อืม
คือเวลาเราทาแล้วเนี่ยเราจะได้กลิ่นส้มโอมือมันจะเกิดการสดชื่นไปด้วย
อืม สดชื่นสดชื่น
แล้วเราไม่ต้องใส่น้ำมันหอมระเหยแต่ถ้าเราทำจากเปลือกอย่างเงี้ยกลิ่นหอมสู้สดไม่ได้เมื่อมันสู้สดไม่ได้เราจำเป็นต้อง
อืม ใส่ช่วยเอาน้ำหอม
ใส่น้ำมันหอมระเหยส้มไปด้วย
ช่วยช่วย
ค่ะแต่ต้องเป็นส้ม ตระกูลเขียวหวานส้มบางมดอย่างนี้นะคะถ้าไปใส่ส้มโอทั่วๆไปเนี่ยกลิ่นจะไม่ได้อย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ กลิ่นไม่ได้
แต่ถ้ามันมีเทคนิคที่ว่าที่บ้านไม่ใส่น้ำมันหอมระเหยจากส้มแต่เราใส่น้ำมันหอมระเหยจากดอกส้ม
อืม
มันจะก่อให้เกิดการหอมอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ อืม
นะคะ ถ้าเกิดเราไปทำแล้วเนี่ยจะรู้ว่ากลิ่นมันต่างกันนะคะ
อืม
อันนี้เราก็ต้องไปดูว่าเนื้อสัมผัสของเซรั่มแต่ละอันหรือสารยี่ห้อเนี่ยถ้าเกิดวันหนึ่งเราเรียนรู้กระบวนการสกัดอย่างเงี้ยเราไปสกัดเองทำใช้เองให้ลูกหลานใช้เองประหยัดมาก
อืม
นะคะประหยัดมาก แล้วก็จะทำให้สมุนไพรไทยเผยแพร่อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเท่านั้นแต่จะส่งไปรุ่นต่อรุ่นและจะทำให้ รับเงินตราจากต่างประเทศเข้าบ้านเราด้วยนี่มีเจตนาจะทำส่งออกเลยนะคะ เพราะว่าคุยกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
นอกจากสรรพคุณทางยาที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วนะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้วิธีการทำบรรจุภัณฑ์นะคะ นี่ก็เป็นการทำแคปซูลยานะคะ ทำแบบมือเนาะ แล้วต่อไปนี่เป็นห้อง คลินิกแพทย์แผนไทยนะคะ ก็จะรูปแบบประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเทอมนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้มีเปิดอยู่2สาขานะคะ ก็คือเภสัชกรรมไทยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 18,500 บาทต่อเทอมนะคะ ก็เรียนทั้งหมด4เทอม แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็เป็นสาขาผดุงครรภ์ไทยนะคะ ค่าเทอมก็เทอมละ 5,000 บาท เรียน2เทอมนะคะ แล้วก็มีค่าแรกเข้าอีก 3,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งสาขาเภสัชกรรมไทยนะคะ ก็จะใช้เวลาเรียนประมาณ2ปี
ส่วนผดุงครรภ์ไทยก็จะใช้ระยะเวลาเรียนประมาณ 1 ปีค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามนะคะ ที่เบอร์ที่โบให้ไว้ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ตรงกับศาสตราจารย์ดร.ทองหล่อเที่ยงธรรมได้เลยนะคะ ซึ่งโบก็ได้สมัครเรียนไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาเจอกันได้ที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีนี้ได้เลยนะคะ จะเปิดเทอมประมาณช่วงเดือนมกราคมนะคะ เรียนเฉพาะวันเสาร์นะคะ ช่วงเวลาประมาณ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ก็เจอกันนะคะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้โบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ยังไงเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ